ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นปีที่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชาวพิจิกนะ เนื่องจากจะเป็นช่วงที่มีดวงดาวโคจรย้ายซึ่งเป็นดาวใหญ่นะคะ ส่งผลอย่างไรบ้างกับ หก สิ่งที่รออยู่สำหรับชาวพิจิกในปีหน้าไปอัปเดตกันได้ ท่านใดลัคนาราศีพิจิกรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า พฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับเรื่องที่หนึ่งนะคะ ในช่วง สี่ เดือนแรกของปียังเป็นช่วงที่ดาวการเงินนะคะ เล็งลัคนาชาวพิจิกนะก็คือเรื่องเงินทองเรื่องผลประโยชน์ไปอยู่ในเรือนของคนอื่นนะคะ ดังนั้นก็เป็นช่วงที่การมีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนยังมีอยู่นะคะ การเงินการทองของบางท่านจะเกี่ยวพันกับเรื่อง หุ้นส่วนนะคะ ลูกค้าคู่ครองนะ เป็นความหมายในภพเรือนปัตตานีของชาวพิจิกนะคะ อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะ ดังนั้นก็เป็นความหมายเชิงความรักการคบหาได้นะ เป็นปีที่อาจจะมีโชคในเชิงความรักนะคะ โดยจะเป็นไปอีก สี่ เดือนนะ ก็คือมกราคมถึงเมษายนนะ ที่ยังส่งผลดีทั้งในเรื่องเงินทองผู้อุปถัมภ์เรื่องการคบหานะคะ การเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะ หรือแม้แต่เรื่องของการ มีความรักครั้งใหม่นะ ซึ่งจะยังคงส่งผลดีกับชาวพิจิกในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ดาวพฤหัสนะคะของชาวพิจิกเป็นความหมายทั้งเรื่องเงินนะ เรื่องคนต่างวัยนะคะ เรื่องของการลงทุนด้วยนะ เมื่ออยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวตนนะคะ ถือว่ายังคงมีเรื่องได้เงินอยู่นะ ในช่วงครึ่งปีแรกมีเหตุจากเรื่องโชคเฮงนะคะ จังหวะหยิบจับเงินทองที่เป็นก้อนได้บางทีก็มาจากผู้อุปถัมภ์ให้หยิบยืมให้โอกาสนะ หรือแม้แต่เรื่อง การได้เงินจากการลงทุนนะ ในแบบระยะสั้นนะคะ ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองนะ ที่เกี่ยวข้องกับคนต่างวัย บางท่านอยู่ในแวดวงเด็กๆเยาวชนคนที่อายุน้อยกว่านะ ส่งผลเป็นการเงินการทองรายรับรายได้นะคะ หมายถึงเรื่องของการมีภาระส่งเสียเลี้ยงดูได้เหมือนกันนะ เนื่องจากดาวพฤหัสเป็นความหมายเชิงนี้กับชาวพิจิกนะคะ ดังนั้นช่วง สี่ เดือนแรกของปีนะ ทั้งเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องภาระเลี้ยงดูนะ ยังคงเป็นภารกิจของชาวพิจิกนะคะ สำหรับข้อที่สองนะคะ ดวงดาวจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงพฤษภาคมนะ ส่งผลกับเรื่องเงินทองรายได้รายรับของชาวพิจิกนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวพฤหัสโคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะ ดังนั้นในปี หกแปด นะ ถือว่าเรื่องเงินในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ โคจรเข้าสู่ภพเรือนที่ทำให้ดาวพฤหัสเป็นพินทุบาท ดังนั้นเรื่องเงินทองของชาวพิจิกจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในเชิงบวกนะ ในความหมายภพเรือนก็คือ เรื่องมรดกสินทรัพย์นะคะ ค่อนข้างที่จะมีโอกาสหาเงินหาทองนะ เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับธุรกิจครอบครัวได้นะคะ เรื่องเงินทางไกลนะ เป็นจังหวะที่เดินทางก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้หรือเงินต่างประเทศนะคะ ก็จะมีโอกาสหยิบจับได้รับมานะ เนื่องจากการเงินไปอยู่ในภพเรือนความหมายนี้นะคะ เป็นการวิวัฒนาการทางการงานการค้านะ ที่นำไปสู่การเงินในแบบลูกย่อยมากขึ้นนะคะ บางท่านก็ขายของกับคนหมู่มากนะ ขายส่งก็ได้หรือว่าเงินทองลูกย่อยมีมาบ่อยขึ้นเนื่องจากดาวพฤหัสตรงนี้เป็นประนะ ก็คือความไม่ค่อยเข้มแข็งของดาวพฤหัสนะ ส่งผลดีกับงานประเภทมาไวไปไวนะคะ เงินพิเศษนะ งานเสริมรายได้ เพิ่มเติมนะลักษณะนี้เป็นได้ในช่วงครึ่งหลังของปีหกแปดนะคะ สำหรับดาวพฤหัสในความเป็นพินทุบาทนะมันเป็นความหมายเชิงเกี่ยวข้องกับเรื่องหน่วยงานองค์กรนะมันก็จะเป็นลักษณะปรับตัวเยอะนะคะเช่นกฎเกณฑ์กฎระเบียบใหม่ๆออกมาส่งผลให้เรื่องเงินทองก็อาจจะมี การเปลี่ยนแปลงในเชิงระยะเวลาได้รับเงินนะบางทีก็เป็นเรื่อง กฎเกณฑ์กฎหมายกฎระเบียบค่าปรับต่างๆนะที่เราจะต้องเกี่ยวข้องในช่วงปีหกแปดได้นอกจากนี้นะคะมันเป็นความหมายเชิงใช้จ่ายการเงินด้วยอาจมีรายจ่ายนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษาการเล่าเรียนมีเหตุไปอุปการะส่งเสียบางอย่างนะซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเรียนเรื่องค่าเทอมต่างๆนะคะสำหรับในข้อสามนะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวเสาร์ก็โคจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะเป็นความหมายเรื่องการก่อเกิดโปรเจกต์โครงการใหม่ๆได้นะซึ่งมันอาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงแวดวงสังคมนะคะไปเรียนรู้แวดวงใหม่ๆนะหรือว่าใครที่ทำงานกลุ่มทีมก็มีจังหวะเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะมีการโยกย้ายทีมต่างๆนะหรือการปรับเปลี่ยนในองค์กรส่งผลให้มันมีการปรับตัวโดยเฉพาะเรื่องทางสังคม เป็นความหมายสองมุมนะก็คือต้องระวังกับเรื่องลงทุนด้วยเหมือนกันหากใครชักชวนไปร่วมหุ้นลงทุนก็เป็นปีที่ต้องระวังอย่างที่บอกว่าดาวพฤหัสเป็นพินทุบาทนะคะก็มักจะเสียเปรียบเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆนะบางทีคิดอ่านไม่ทันนะคะหรือว่าไม่รอบคอบนะบางทีก็จะมีปัญหาจุกจิกกวนใจนะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์ กับคนใกล้ตัวได้ง่ายก็เป็นปีที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องร่วมหุ้นลงทุนนะคะหรือถ้ามันจำเป็นหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะก็ต้องรอบคอบเป็นพิเศษนะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปสำหรับในข้อที่สี่นะคะเป็นความโดดเด่นของดาวราหูที่โคจรเป็นเกษตราธิบดีนะคะราหูเป็นเจ้าเรือนพันธุของชาวพิจิกนะถือว่าจะส่งผลดีกับเรื่องงานการนะคะที่เกี่ยวข้องนะใช้บ้านใช้รถทำมาหากินนะคะอาจหมายถึงการไปเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ขนาดใหญ่ก็ได้นะคะเรื่องของการทำงานในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์นะถือว่าจะเป็นเกษตรก็คือเสถียรเกี่ยวข้องค่อนข้างนานนะเนื่องจากราหูอยู่ในภพเรือนนี้ถึงหนึ่งปีครึ่งนะคะก็มีแนวโน้มนะบางท่านก็มีสินทรัพย์ใหม่ๆได้นะคะชีวิตจะเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่อง ที่อยู่อาศัยที่ดินบ้านรถอยู่ในช่วงหนึ่งได้นอกจากนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เรื่องครอบครัวครัวเรือนเกี่ยวข้องค่อนข้างมากนะเนื่องจากความเป็นเกษตราธิบดีนั่นเองนะคะบางท่านนะคะมีความสนใจมีเหตุปัจจัยนะให้เราต้องไปทำธุรกิจครัวเรือนเกี่ยวข้องกับบ้านช่องมากขึ้นนะคะหรือเกี่ยวข้องกับภูมิลำเนาบ้านเกิดนะสถานที่เก่าเดิมซึ่งกลับไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือทำธุรกิจประมาณนี้ได้เหมือนกัน สำหรับในข้อที่ห้านะคะดาวมฤตยูยังคงเล็งลัคนาชาวพิจิกนะโดยในปีหกแปดก็ถือว่าอยู่ที่เดิมนะคะไปอยู่ในภพเรือนเรื่องความรักการคบหาด้วยนะถ้าเราพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะคะก็จะส่งผลดีกับการคบหาแปลกๆหน่อยไม่ว่าจะเป็นอาจมีระยะทางไปๆมาๆนะคะเรื่องของการคบต่างชาติต่างภาษาค่อนข้างโดดเด่นหรือบางทีเป็นเชิงเรื่องของการ ปุบปับฉับพลันในเชิงแยกบ้านแยกครอบครัวก็ได้นะคะใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วเป็นช่วงที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเชิงการงานเกี่ยวเนื่องมาจากคู่ก็ได้เช่นเขาปรับตัวนะเพื่อให้เข้ากับหน้าที่การงานใหม่ๆนะคะเราเองก็ต้องปรับไปด้วยนะเรียกว่ามันเป็นความแปรปรวนผันผวนที่เกิดขึ้นนะส่งผลกับเรื่องความยืดหยุ่นปรับตัวการคบหาที่จะต้องหาจุดลงตัวในแต่ละครอบครัวให้ดีนะคะ ดาวมฤตยูยังสัมพันธ์กับความหมายเชิงคู่กรณีคู่สัญญานะคะเรื่องของหุ้นส่วนก็ได้นะเมื่อเป็นดาวพลิกผันนะคะบางครั้งก็จะมีคนมาช่วยนะแบบไม่คาดคิดนะคะในขณะเดียวกันก็ก่อเกิดคู่กรณีได้ง่ายเหมือนกันดังนั้นในปีหกแปดนะก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังกับเรื่องการวางตัวนะเรื่องผลประโยชน์เรื่องสังคมการคบหาต่างๆนะซึ่งถือว่าดาวผันผวนดาวแปรปรวนไปอยู่ในเรื่องราวเหล่านี้นะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะหากเราพูดถึงเรื่องลาภผลอาจจะเป็นปีที่ดาวพฤหัสโคจรไปอยู่ในเรือนของดาวพุธนะคะเป็นความหมายเชิงการสื่อสารนะดังนั้นวาทศิลป์การพูดจานะคะส่งผลดีกับเรื่องหาเงินหาทองนะใครใช้เรื่องของโซเชียลมีเดียต้องใช้การสื่อสารมากก็ถือว่าคุณจะหาเงินได้จากเรื่องเหล่านี้ได้ดีนะคะเรื่องเงินแปลกๆก็มีเข้ามาได้นะเนื่องจากดาวพุธส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องลาภผลนะคะดังนั้นลาภผลของชาวพิจิกมีมาได้จากเรื่องโชคดีโชคเฮงนะคะเรื่องมรดกเรื่องของความสิ้นสุดนะคะบางอย่างจบลงบางอย่างที่ไปต่อไม่ได้หรือว่าการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเคลมนะคะเงินที่ได้มาจากความเสียหายนะหรือการสิ้นสุดวาระบางอย่างส่งผลให้เราได้รับเงินตอบแทนสิ่งเหล่านี้จะเป็นเงินแปลกๆที่เป็นเงินก้อนสำหรับชาวพิจิกนะคะอย่างไรก็ตามนะมันจะเป็นช่วงที่เราก็จะจ่ายเยอะได้เหมือนกันเนื่องจากไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะเป็นเงินสำหรับดูแลสุขภาพนะคะถือว่าช่วงปีหกแปดนะครึ่งปีหลังไปแล้วชาวพิจิกเรามาระวังเรื่องทางสุขภาพเพิ่มด้วยนะเนื่องจากดาวพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนที่เป็นความหมายเรื่องสุขภาพได้นะคะเป็นปีที่หาเวลาพักผ่อนนะคะปล่อยวางบางอย่างที่ดูตึงหรือเครียดเกินไปนะคะรวมไปถึงดูแลสุขภาพให้มากขึ้นนะเนื่องจากเราก็อาจจะเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องสุขภาพของตัวเองมากขึ้นได้ด้วยนะคะสำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังนะเป็นความเปลี่ยนแปลงเรื่องการเงินของชาวพิจิกนะคะเนื่องจากดาวพฤหัสก็จะย้ายประมาณช่วงพฤษภาคมก็ขอให้การเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดขึ้นส่งผลดีกับเรื่องฐานะการเงินการปลดหนี้สินได้หยิบจับรับเงินก้อนหรือมีเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกเกิดขึ้นกับเรื่องรายรับรายได้ผลประโยชน์กันทุกท่านนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ